Well, I used to be
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to my channel นะคะ
your dear old
วันนี้เอิร์ธก็จะมาอัปเดต everyday look ให้ทุกคนดูว่าแบบช่วงนี้แต่งหน้ายังไง เอิร์ธจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการบำรุงเลยนะ จะใช้เป็นตัว Toner Mask ของ Neatly นะคะ ตัวนี้รู้สึกแบบชอบ mask ทิ้งไว้อะเอิร์ธว่ามันค่อนข้างที่จะ fresh มากๆ ก่อนแต่งหน้าคือใช้ตลอดเลยแบบเหมาะกับคนขี้เกียจอย่างเรา เพราะว่าบางทีแบบแปะทิ้งไว้แล้วก็ไปทำผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็รอประมาณ 5-10 นาที น้ำที่เหลือก็คือเอามาแบบแปะบนหน้า ต่อไปเซรั่มนะคะใช้ของ Shiseido เป็น Ultimune ตัวใหม่ ก็โอเคนะ รู้สึกแบบชอบอะเนี่ยก็คือใช้อยู่ ต่อไปก็คือเป็นครีมนะคะ ก็คือของ Shiseido อันนี้คือแบบใช้เองชอบเอง แล้วก็เป็นกันแดดนะคะ คือค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแบบเตรียมผิวมาก เพราะเชื่อว่าการที่แบบว่าเราจะลง makeup ให้ได้สวยอะคือการเตรียมผิวอะมันสำคัญมากๆเลย วันไหนที่แบบเรานอนน้อย เราแบบไม่ค่อยได้แบบเตรียมผิวอะไรอย่างเงี้ย คือ makeup เละมาก ต่อไปก็จะลงเป็น tone up นะทุกคน คือเอิร์ธเป็นคนที่แบบผิวแบบติดเหลืองอะอันเนี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบปรับสีผิวให้ผิวของเอิร์ธอะมันแบบไม่ติดเหลืองจนเกินไปเราเอิร์ธรู้สึกว่าแบบพวกตัว tone up อะมันจะช่วยปรับให้แบบเหมือนผิวเรามัน glow อะเอิร์ธเลยติดใช้ tone up นะคะช่วงนี้ Corrector นะคะใช้เป็นของ Flynn Beauty คือมันเป็น feel แบบสีส้มพีชคือด้วยความที่เอิร์ธเป็นคนที่แบบใต้ตาดำแล้วแบบต้องกลบใต้ตาตัวเองอะก็เลยต้องใช้สีส้มลงไปก่อน ทิ้งไว้แบบนึงรอให้มันเซ็ตตัวแล้วเอิร์ธก็จะใช้แบบเป็นสเปรย์ลงไปที่ตัวฟองน้ำนะคะแล้วก็ค่อยๆ tap ให้มัน blend ง่ายขึ้นอะ คือจริงๆแล้วมันจะต้องลงคอนซีลเลอร์ต่อใช่ไหม แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยใช้ cushion ของ NARS นะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันปกปิดดีอยู่แล้ว ก็เลยแบบลงเลย ตัวนี้จะเป็นแบบกึ่ง matte กึ่ง glow นะ ในความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศเมืองไทยอะเอาให้ดูเล่นๆ ครึ่งหน้าลงกับไม่ลง เสร็จแล้วลง cushion เลยก็จะแบบเนี่ยล็อกก่อน แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็แบบ tap อันนี้คือแป้งฝุ่นที่จะใช้นะของ YSL คือสภาพน้องแบบ <laughs> ไม่ได้แล้วอะใช้เยอะจริงๆ เนี่ยนะทุกคนจะใช้ฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำอันเดิมเลยอะค่อยๆแตะแบบตัวแป้งฝุ่นอะแล้วแบบแบบว่ามา bake ตรงช่วงใต้ตา ใต้ตาอันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็ช่วงนี้แบบช่วงที่แบบว่าผมอะไรอย่างเงี้ยไล่ผมจะเข้าไปติดอย่างเงี้ยก็จะแบบลง contour กับไฮไลท์จะใช้เป็นของ Judy Doll นะคะ เบอร์ 01สีจะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้แตะๆก่อน แล้วก็ค่อยๆลง อันนี้ก็จะเป็นสูตรการ contour ของเอิร์นนะคะ คือใช้มาแบบรอดตลอดจริงๆ ตรงปลายก็คือจะทำให้มันเป็น shape กลมๆนิดนึง แล้วก็ลากขึ้นไปเจอกับเส้นตรงนี้ แล้วก็ blend ลงมานิดนึง ให้มันดูแบบไม่เป็นแท่งมากจนเกินไป เราก็จะใช้เป็นสีขาวอันนี้นะคะ ใน palette ลงประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ แบบ tap ๆเอานะเอิร์จะแบบไม่ค่อยลาก ให้ปล่อยแบบตรงช่วงนี้เอาไว้ให้มันเป็นแบบเงาของ contour แล้วก็ใช้อันนี้นะคะที่เป็นแบบผงมุก glitter แต่เอา อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกเลยบางคนจะใช้แปรงก็ได้ แต่ว่าพอมาเป็นขั้นตอนเนี้ยเออจะชอบใช้นิ้วมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเออจะลงอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็น balm เพิ่มความ glow เออก็เลยไม่อยากให้แบบตัวอันเนี้ยมันหนักไปเดี๋ยวมันจะแบบหยือเออจะเติม contour เพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนแบบแอบหน้ายาวนิดนึง หน้าแบบ feel รูปไข่อะเลยอยากทำให้แบบเครื่องหน้าอะไรต่างๆ มันแบบดูสั้นลง ก็คือจะ contour ให้จมูกแบบดูแบบเอ้ยเล็กสั้นลงตะมุตะมี ต่อไปงานคิ้วนะจะใช้เป็นของ Brow It นะคะ สีที่เออใช้เป็นสี Truffle Brown นะคะเบอร์ 03 คือ look ที่จะทำวันนี้คือคิ้วต้องแบบไม่หนานะคะ คือคิ้วแบบเน้นบางเลย บางได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี ตรงหัวคิ้วเออจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ใช้แปรง blend เอานะคะ จะแบบไม่ได้เขียนตรงช่วงหัวคิ้วไปด้วย มาสคาร่าคิ้วจะใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ สีที่จะใช้จะเป็นสี 03 มันเขียนว่า J3X อะมันจะเป็นแบบสีทองทองนิดนึง เพราะว่าคิดว่าการที่แบบเราใช้มาสคาร่าคิ้วสีอ่อน มันจะทำให้แบบผิวหน้าเราดูแบบสว่างขึ้น งานคิ้วก็จะประมาณนี้นะทุกคนอาจจะดูไม่เท่ากันนิดนึงเพราะแสงนะคะ ต่อไปก็จะมาลงเป็น contour ปากนะคะ ใช้ contour palette เดิมเลย เออจะมาลงแบบเงาให้ปากก่อน เป็นการแบบเพิ่มความอิ่มให้ปาก วิธีก็คือปัดไปเลยค่ะช่วงบนปาก แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆ ปากมันก็จะดูแบบอิ่มขึ้น ต่อไปเออจะลงอายแชโดว์นะคะ เออจะใช้เป็นของจองแซมุน palette นี้เลย ไม่มีเบอร์แต่ว่ามันคือชื่อ Soft Nude อะซึ่งสีสวยมาก ตอนนี้คือแบบติดสุดๆ สีชมพูนะคะ ก็คือลงที่เปลือกตาไปเลย สีแบบน่ารักมากอะ ต่อไปเป็นสีนี้นะ ลงตรงช่วงหางตานะคะ แต่ว่าแบบเราจะใช้วิธีการแตะๆเอาพอ เราก็ใช้สีชมพูสีเดิมเนี่ยแหละทุกคนมา blend ทับนะคะ แบบว่าให้มันดูแบบว่ากลืนกันนะทุกคน แล้วก็จะใช้นิ้วนะคะ แตะสีนี้ แล้วก็มาลงตรงช่วงแบบ แล้วก็จะใช้เป็นสีนี้นะทุกคน ส่วนตาล่างนะคะ ก็คือใช้สีชมพูสีเดิม ลงทั้งตาล่างเลย สีแบบน่ารักมาก เออชอบสีชมพูนี้มากๆอะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยสีนี้นะคะทุกคนตรงช่วงนี้ อันนี้จะใช้แปรงที่หัวเล็กลงมานิดนึงนะคะ แตะสีนี้ลงตรงช่วงนี้เลยหางตา ตั้งแต่แบบตรงช่วงกลางตาค่ะแล้วก็แบบแตะๆลงมาจนถึงแบบช่วงตาล่าง เห็นความต่างสองข้างบ้างรู้สึกว่าข้างเนี้ยมันก็จะดูมี depth มากกว่า เออจะแบบว่าลงตรงขอบตาแล้วก็ค่อยๆแบบดึงลงมา blend ลงมานิดนึง ใช้สีขาวนะคะ แบบตัวที่เป็นไฮไลท์อะลงตรงนี้ไม่ให้แบบสีมันเกยขึ้นไปเยอะ ให้มันแบบดูมี shape มากขึ้น แล้วก็ไฮไลท์เหมือนเดิมมาลงตรงช่วงนี้ เอาง่ายๆก็คือเออจะปิดพวกรอยแบบร่องแก้มต่างๆนะคะ เห็นไหมทุกคนว่าร่องแก้มมันดีขึ้นนะ เออจะใช้เป็น palette นี้นะคะของ Canmake ทำ Dolly Eye ซึ่งจริงๆทุกคนจะใช้เป็น palette ไหนก็ได้เลยนะ ที่เป็นแบบสีน้ำตาล หรือว่าแบบน้ำตาลอมชมพูก็จะ work หน่อย เพราะว่ามันก็จะเข้ากับ look นี้ ซึ่งเออรู้สึกว่า Canmake อะเป็น palette ตาที่แบบ คือมันสามารถหยิบมาทำ Dolly Eye ด้วยได้เลย โดยที่สีมันยังเข้ากับอายแชโดว์แล้วแบบไม่โป๊ะใช้สีขาวใน palette นะคะ ตรงช่วงหัวตาได้เลย อันนี้เป็นเบอร์ M03 นะคือยังไม่เคยแต่งหน้าจาก palette นี้ให้ดู ซึ่งจริงๆอะ palette เนี้ยเป็น palette ที่เอิร์ธแต่งแล้วคนเรียกให้เอิร์ธแบบแต่งให้ดูเยอะมาก คือเอิร์ธลงแต่แบบตัว finish look ไปแล้วแบบใน TikTok อะทุกคนบอกว่า เอ้ยแต่งให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอิร์ธมาแต่งให้ดู ใช้สีนี้นะทุกคน ต่อไปนะคะ ตรงช่วงหน้าแก้มเอิร์ธจะใช้เป็นสีชมพูอันนี้แหละ สีเดียวกันลง สีแบบน่ารักมากเอิร์ธชอบสีชมพูอันนี้มาก พูดประมาณแบบครั้งที่100แล้วก็ใช้สีขาวนะคะ มาแบบตบตรงนี้นิดนึงให้มันแบบมีสีขาวแบบมาเป็นตัวตัดนิดนึง แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะของ Javin de Soul แตะแบบตรงเนี้ยสีมันจะออกแบบเป็น mauve นิดนึงอะ่ะ มันคือสี neutral mauve นะคะเออชอบสีประมาณนี้มากเลยอะ่ะ เราก็จะใช้เป็นตัวไฮไลท์เนื้อ balm ของ Hince นะคะ อันเนี้ยคือจะแบบแตะตรงเนี้ยตรงจุดที่แบบว่าเราอยากให้มัน glow pop ขึ้นมา โดยที่แบบว่าเออไม่อยากให้มันแบบมันดู glow ทั้งหน้าจนเกินไป เพราะว่ามันจะใช้งานไม่ได้จริงอะ่ะ มันแบบมันไม่มีใครที่จะแบบหน้ามันออกไปแบบข้างนอกได้อะ่ะ หน้ามันจะอยู่อะ่ะ เราก็แบบเหมือนต้องสร้างพวกตัวแบบความ glow ขึ้นมาเองตามจุดที่แบบเราคิดว่าเออมันควรจะแบบ glow นะ ก็คือตามช่วงแบบจุดที่แบบว่าต้องไฮไลท์แล้วก็สันจมูก หน้าผากแล้วก็ตรงคาง แล้วก็ตรงนี้ได้นิดหน่อยเราจะใช้เป็นดินสอเขียนขอบปากของ 5%นะคะ อันนี้จะเป็นสี 06 ตัวนี้คือไม่ได้ว่าเขียนขอบปากอย่างเดียวคือเอาไว้แบบกลบสีปากด้วย เวลาที่เอิร์ธอยากให้แบบมันเห็นสีลิปที่เราต้องการชัดๆอะไรอย่างเงี้ย คือแท่งนี้คือแบบ my favorite นะ แบบดีมาก ตัวนี้นะคะเป็นดินสอเขียนขอบปากของเซซาน ก็คืออันเนี้ยเอามาทำ contour อีกรอบนึง แล้วก็ งานปากวันนี้นะคะจะใช้เป็นของ Hera สี Nudist นะคะ ตัวนี้คือแบบใช้ไปหลายทีแล้วคนชอบเยอะมาก สีแบบเป็นนูดที่แบบถูกต้องอะ งานปากก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่แบบ crazy มากอะช่วงเนี้ย ใช้เป็นตัว Creamy Touch Liner ของ Canmake นะคะ ลงตรงช่วงเนี้ยนี่เลยค่ะ สีน่ารักนะ สีแบบจะออกแนวแบบว่า เป็นน้ำตาล อมชมพู อมแดงนิดนึง เอิร์ธเอามาแบบเขียนเป็น liner เบาๆ ตรงช่วงขอบตาล่าง เหมือนเป็นการสร้างเส้นหลอกให้ตาเราแบบดูโตขึ้น แต่เอิร์ธอยากให้มันเป็นสีที่แบบยังมีความกลมกลืนกับสีชมพูอยู่เลยใช้เป็นสีนี้ไม่ได้ใช้เป็นแบบน้ำตาล choco หรือแบบอะไรจ๋าๆ จากหางตาก็คือลากมาแบบแค่ตรงกลางตาก็พอไม่ต้องลากไปจนถึงแบบหัวตาแบบว่าไล่ตรงหางตาเข้มนิดนึงก็ได้ แล้วก็พอไล่มาเรื่อยๆอ่ะค่อยๆแบบอ่อนลง แล้วก็มาเน้นอีกทีนึงตรงช่วงแบบหางตาบนประมาณนี้ ส่วนอายไลเนอร์วันนี้จะใช้เป็นของเคสนะคะ อันนี้คือ love มากลูกรักที่สุด โดยที่สีดำอ่ะเอิร์ธก็จะแบบเขียนทับสีน้ำตาลบางส่วนไปเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอิร์ธจะ wing หางออกไป ให้มันเฉี่ยวขึ้นนิดนึง โอเค เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วก็มานี้นะคะ แล้วก็เติมนิดนึงให้มันดูแบบมีอะไร ต่อไปก็คือจะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่า ที่ดัดขนตาอันนี้เป็นของ Shiseido นะคะ ส่วนมาสคาร่าวันนี้จะใช้เป็นของ Mood นะคะ สีเอสเปรสโซ่ชอบหัวมาก คือหัวมันแบบเล็กอะ เอิร์ธว่าสิ่งที่สำคัญมากๆ คือเราควรเปลี่ยนตัวที่ดัดขนตาบ่อยๆนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ที่ดัดขนตาที่แบบมันเก่าแล้วอะยางมันเสื่อมอะมันงัดยังไงมันก็งัดไม่ขึ้น เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบ my everyday look ของเอิร์ธในช่วงนี้ ซึ่งแบบเออชอบมาก
ลองแต่งตามกันดูได้นะคะ